มาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense rate สิบ และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีก ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆ ไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยสำหรับใครที่อยากได้บริการที่ไวมากๆนะครับ ทักปุ๊บตอบปั๊บด้วย rate การกด game pass ที่ rate สิบสอง เลยนะครับ ก็แนะนำที่ร้าน Cougar Store เลยนะครับทุกคนก็มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map All Star King Legacy Blox Fruits Anime Fighter Simulator หรือว่า map ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป Cougar Store ทักไปเลย โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับ Star Pass ก็ได้ปลดถึงเลเวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่นะฮะแล้วตอนนี้คือเราได้ตัวละครมาใหม่นะครับสามตัวเลย แต่ว่าในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูที่เกะโทกันก่อนนะครับทุกคนว่า skill จะเป็นยังไงนะ ซึ่งเป็นตัวละครจากมหาเวทผนึกมารนะครับทุกคนหวังว่าตัวจาก Star Pass เลเวลร้อยเนี่ยน่าจะโหดมากๆ พอสมควรนะครับแต่ว่าเท่าที่เราดูตอนนี้ก็คือ damage พื้นฐานก็คือใช้ได้นะถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปในด่านกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปดูกันว่าเกะโทเนี่ยจะโหดสักแค่ไหนนะครับโอเคละฮะทุกคนตอนนี้เราก็มากันแล้ว เดี๋ยวขอเลือกแป๊บหนึ่งเลือกลงเลือกเลือดก่อนนะครับโอเคฮะ spawn มาหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า skill จะเป็นยังไงโอ้โหวงตอนนี้คือตัวยืนล่างนะครับวงก็ถือว่าใช้ได้เลยนี่วงอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับตีทุก ห้า วิ damage เริ่มต้นคือ สามพันสามร้อย นะครับอันนี้คือเวลหนึ่งนะทุกคนก็ถือว่าโหดพอสมควรนะครับโอ้โหเดี๋ยวลืมลืมเปิดเอฟเฟกต์เฉยอ่ามาดูกันว่า skill จะเป็นยังไงในส่วนของเกะโท ฮะ skill แรกแค่ใช้ดาบแค่นี้เหรอ มีแค่เนี้ยถามจริง โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวผมวางตรงนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็อัพขึ้นไปครับจนกว่าจะมี skill ใหม่นะครับแล้วก็ขั้นที่เท่าไหร่เนี่ยขั้นที่สี่นะครับ damage จะมาอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็วงมา สามสิบแปดนะครับแล้วก็โจมตีทุกห้าวินะครับทุกคนในส่วนของ skill เนี่ยผมไม่เคยดูนะมหาเวทผนึกมารแต่ว่าเท่าที่ดูก็เหมือนว่าเสกอะไรลงมาแล้วก็ทับ แล้วก็มีอะไรกระจายออกมีหินกระจายออกเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับอุกาบาตตกรุนแรงอะไรประมาณนี้มั้งนะอันนี้คือเดาถือว่าไม่แย่เท่าไหร่นะ skill ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ ห้า ขีดอัพขึ้นไปนะครับเพิ่มแค่ damage นะครับเป็น สองหมื่น นะบวกมา ห้าพัน นะครับทุกคนแล้วก็ขั้นที่ หก นะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ขั้นต่อไปครับเริ่มที่จะโหดแล้วนะทุกคนนั่นก็คือขั้นที่เจ็ดนะครับจะใช้ค่าวางก็คือ สามแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็บวก damage มาอีก สองแสนเก้าหมื่น แล้วก็บวกวงมาอีก ยี่สิบห้า นะครับก็คือจะเข้าสู่โหมดโหดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเอาเป็นว่าผมก็จะอัพขึ้นไปเลยนะครับสำหรับขั้นนี้โอ้โหนี่ดูวงวงก็คือเริ่มใหญ่แล้วนะครับเป็นใช้ตะขาบนะครับผมในการโจมตีเท่าที่ผมดูแล้วนะครับก็คือไม่เคยดูอนิเมะนะแต่ก็รู้ว่าตัวละครตัวนี้ก็คือน่าจะมีพลังเกี่ยวกับตะขาบนะ อะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าดูจากค่าอัพครับค่าอัพขั้นที่รองสุดท้ายนะครับก็ใช้ค่าอัพแค่ สามแสนห้าหมื่น ครับแต่บวก damage มาตั้ง ห้าแสน นะครับคือถ้าค่าวางถูกกว่า damage แบบนี้รู้สึกว่าจะคุ้มมากๆนะครับทุกคนแต่ก็ยังเป็นการตีตัวพื้นอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าก็ไม่เพิ่มวงด้วยนะอ่ะเอาเป็นว่าผมอัพขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนโอ้โหอัพมาที่ขั้นนี้ครับคือขนาดยังไม่สุดนะ damage เก้าแสนนะครับแล้วก็วงที่หกสิบสามยังไม่เยอะมากแล้วก็ตีทุกห้าวิครับแต่ว่าขั้นต่อไปคือน่าสนใจมากๆครับทุกคนขั้นต่อไปเนี่ยค่าอัพก็ แปดแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็เพิ่ม damage มาอีก แปดแสนเจ็ดหมื่น เลยนะครับทุกคนแล้วก็บวกวงมาตั้งแปดสิบนะครับก็แน่นอนเลยว่าตัวเนี้ยจะสามารถตีทั้ง map ได้นะครับแล้วก็ตีช้าลงแค่หนึ่งวิครับทุกคนก็ถือว่าไม่แย่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวง เอ โอ อี กันดีกว่าแต่ว่าขอ spawn แป๊บหนึ่งตอนนี้ก็คือเราต้องอัพเลือดมอนให้มันเยอะๆนะครับจะได้เห็นตีหลายๆรอบนะครับเออจะได้ดู skill กันแบบชัดเจนชัดเจนซะหน่อยนะฮะโอเคผมเอาสักห้าล้านเกือบหกล้านพอนะครับนี่มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาดู skill skill นี้ก็ยังเป็นตะขาบอยู่นะครับแล้วก็อัพขึ้นไปครับขั้นสุดท้ายโอ้โหวงคือใหญ่มากแต่ว่า เอ โอ อี ตรงนี้คือมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนไม่ได้แบบว่าอะไรเยอะแยะมากมายเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะอารมณ์แบบคล้ายๆ Stand นะครับแต่ว่าไม่ใช่โหด้วยความที่ผมไม่เคยดูอ่ะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็เหมือนเอาอะไรออกมาจากประตูมิตินะ skill ถือว่าสวยนะทุกคนคือสวยแต่ไม่ได้อลังการอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ damage เวลหนึ่งนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็วงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามอันนี้ก็ถือว่าวงใหญ่มากเช่นเดียวกันได้ทั้งวงเลยนะครับแล้วก็ทำ damage ทุกๆหกวินะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะมาเสริมทัพทีมเราได้นะครับทุกคนแต่ว่าตัวละครเกะโทเนี่ยจะได้มาจากการเติม Star Pass นะครับนั่นก็คือไม่ใช่แบบของฟรีนะจะเป็นการเติมหรือว่า trade มานะครับผมเออก็จะประมาณนี้สำหรับเกะโทสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวจะมีตัวต่อไปมานะก็รอดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน